บุญเนี่ยสีผลงามค่ะ
แพงไม่ต่ำกว่าสามแสนนะคุณต้น
บอลให้ดูนะคะเพื่อนๆจ้า บอลสีบอลงามโอ้ พาชมบอลค่ะเพื่อนๆ แถมด้วยต้นมะพร้าวน้ำหอมนะคะเพื่อนๆจ้า พาชมบอลค่ะเพื่อนๆ พาชมบอลค่ะเพื่อนๆ บุญเนี่ยสีผลงามค่ะ
แพงไม่ต่ำกว่าสามแสนนะคุณต้น
โอเคนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมให้ค่ะ สวยค่ะ กะจริงๆกว้างๆมันเนาะกะ บ่อยนั่นดอก อืมบ่เบิ่งเท่าใดนะ ฝนตกใส่กะซะๆอยู่ อ้าวเป็นไข่งามเกิดมางามมาสวยแต่ ต้นนี้ยางงามเลย โอ้ยเกิดมาทำไมสวยแท้ อันนี้คืออะไรเนาะ มหาชัยมาสันว่า พี่น้องพี่น้องโอ้โหโอ้โหโอ้มาตลาดไม่เห็นดอกไม้เด้อ เนี่ย แถมด้วยต้นมะพร้าวน้ำหอมนะคะเพื่อนๆจ้า ตลาดตะแหละ ไปขายตลาดนะถึงพ่อหอบเอาหอบเอา สวยป่ะค่ะเพื่อนๆจ้า ชมบอลด้วยกันนะคะ ตลอดตลอดสวัสดีค่ะเพื่อนๆมาเจอดอกไม้สวยๆงามๆค่ะคุณน่ะ งามคักงามแน่เนาะค่ะเขาเอิ้นต้นอย่างน้อยนี่ลืมชื่อหมดแล้วเพียงไข่งามเกิดมางามมาสวยเถอะ ต้นนี้ยางงามเลย พาชมบอลค่ะเพื่อนๆ กะจริงๆกว้างๆมันเนาะกะ บ่อยนั่นดอกอืมบ่เบิ่งเท่าใดนะ ฝนตกใส่กะซาซาอยู่ บอลให้ดูนะคะเพื่อนๆจ้า บอลสีบอลงามโอ้สวยงามมากๆเลยโอ้โห มีความสุขจริงๆเย็นตาเย็นใจพี่น้อง วันนี้เมาบอลเพียงไข่งามเกิดมางามมาสวยเถอะ ต้นนี้ยางงามเลย กระบวนสีผลงามค่ะ
ขายแพงๆไม่ต่ำกว่าสามแสนนะคุณผู้ชม
ตลอดตลอดนี่ค่ะ นี่ต้นมะพร้าว น้ำหอม สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาเจอดอกไม้สวยๆงามๆค่ะคุณน่ะ งามคักงามแน่เนาะค่ะเขาเอิ้นต้นอย่างน้อยนี่ลืมชื่อหมดแล้ว แถมด้วยต้นมะพร้าวน้ำหอมนะคะเพื่อนๆจ้า พี่น้องพี่น้องโอ้โหโอ้โหมาตลาดไม่เห็นดอกไม้เด้อ เนี่ย แถมด้วยต้นมะพร้าวน้ำหอมนะคะเพื่อนๆจ้า เพียงไข่งามเกิดมางามมาสวยเถอะ ต้นนี้ยางงามเลย โอ้ยเกิดมาทำไมสวยแท้ อันนี้คืออะไรเนาะ มหาชัยมาสันวา พาชมบอลค่ะเพื่อนๆ เพียงไข่งามเกิดมางามมาสวยเถอะ ต้นนี้ยางงามเลย เนาะ
จริง
อันนี้เชื่อเชื่อ
ต้นเป็นหมื่น
ยางตามสี่พันหาพันฉันเคยซื้อ เป็นไข่งามเกิดมางามมาสวยเกิด ต้นนี้ยางงามเลย ตะบนเนี่ยสีผลงามค่ะ
แพงไม่ต่ำกว่าสามแสนหนึ่งต้น
ตะบนเนี่ยสีผลงามค่ะ
แพงไม่ต่ำกว่าสามแสนหนึ่งต้น
สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาเจอดอกไม้สวยๆงามๆค่ะคุณน่ะ งามคักงามแน่เนาะค่ะเขาเอิ้นต้นอย่างน้อยนี่ลืมชื่อหมดแล้วสวัสดีค่ะเพื่อนๆมาเจอดอกไม้สวยๆงามๆค่ะคุณน่ะ งามคักงามแน่เนาะค่ะเขาเอิ้นต้นอย่างน้อยนี่ลืมชื่อหมดแล้วพี่น้องพี่น้องโอ้โหโอ้โหมาตลาดไม่เห็นดอกไม้เด้อแน่พี่น้องพี่น้องโอ้โหโอ้โหมาตลาดไม่เห็นดอกไม้เด้อแน่สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาเจอดอกไม้สวยๆงามๆค่ะคุณน่ะ งามคักงามแน่เนาะค่ะเขาเอิ้นต้นอย่างน้อยนี่ลืมชื่อหมดแล้วสวัสดีค่ะเพื่อนๆมาเจอดอกไม้สวยๆงามๆค่ะคุณน่ะ งามคักงามแน่เนาะค่ะเขาเอิ้นต้นอย่างน้อยนี่ลืมชื่อหมดแล้วพี่น้องพี่น้องโอ้โหโอ้โหมาตลาดไม่เห็นดอกไม้เด้อแน่สวน โอ้ยเกิดมาทำไมสวยแท้
เบญจรงค์น้ำทอง
คุณอ่ะ อันนี้อยู่บ้านนี้ กับ โอเคนะคะขอบคุณนะคะที่รับชมให้ค่ะ สวยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาเจอดอกไม้สวยๆงามๆค่ะคุณน่ะ งามคักงามแน่เนาะค่ะเขาเอิ้นต้นอย่างน้อยนี่ลืมชื่อหมดแล้ว โอเคนะคะขอบคุณนะคะที่รับชมให้ค่ะ สวยค่ะ สวยงามมากๆเลยโอ้โห มีความสุขจริงๆเย็นตาเย็นใจพี่น้อง วันนี้มาบอลให้ดูนะคะเพื่อนๆจ๋า บอลสีบอลงามโอ้ ไปขายตลาดนะผมก็หอบเอาหอบเอา สวยป่ะค่ะเพื่อนๆจ้า ชมบอลด้วยกันนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมให้ค่ะ สวยค่ะ เปลี่ยนไข่งามเกิดมางามมาสวยเถอะ ต้นนี้ยางงามเลย กระจริงทิ้งควางๆมันเนาะกะ บ่อยนั่นดอก อืมบ่เบิ่งเท่าใดนะ ฝนตกใส่กะซาซาอยู่ แถมด้วยต้นมะพร้าวน้ำหอมนะคะเพื่อนๆจ้า สวยงามมากๆเลย โอ้โห มีความสุขจริงๆ เย็นตาเย็นใจพี่น้อง วันนี้เมาบอลเนาะ
จริง
อันนี้เชื่อ เชื่อ
ต้นเป็นหมื่น
ยางตามที่ปัญหา ฉันเคยซื้อ กระจริงทิ้งควางๆมันเนาะกะ